สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สดๆร้อนๆเลยครับ นี่ครับ เป็นเครื่องหยอดข้าว4แถวตาปืนใหญ่นะครับ แล้วก็6แถวตาปืนใหญ่ครับ รุ่นนี้เป็นขากระทู้นะครับ ขากระทู้นะครับ มีทั้ง4แถวทั้ง6แถวนะครับ ของตาปืนใหญ่นะครับ เข้ามาทั้งหมด5เครื่องนะครับ ถ้ารุ่น6แถวก็จะนี่ครับหน้ากว้าง1เมตร30นะครับ ระหว่างขาก็จะอยู่ที่25เซนนะครับ ขาก็เลื่อนปรับไม่ได้นะครับ สุดพอดีครับ ข้าวถังข้าวนะครับถังใหญ่นะครับ ใส่ได้ถังละ10กิโลนะครับ2ถังก็20กิโลนะครับ ข้าวก็จะลงเป็นหลุม หลุมละประมาณ 6-7 เมตร ห่างกันประมาณ20-25เซนนะครับ ต่อหลุมครับ ถ้า4แถวก็ รุ่นนี้นะครับ4แถว ก็หน้ากว้างก็1เมตรนะครับ รุ่นนี้ ระหว่างขาก็จะอยู่ที่30เซนนะครับ ขาก็สามารถเลื่อนปรับได้ครับรุ่นนี้ ถังข้าวถังใหญ่ถังละ10กิโลเหมือนกัน2ถังก็20กิโล ข้าวก็ลงเป็นหลุมเหมือนกันนะครับ ห่างกันประมาณ 20-25 เซนข้าวก็ลงประมาณ 6-7 เมตรนะครับ ต่อหลุมนี่ครับ ใช้ดีครับรุ่นนี้ สามารถหยอด ข้าวถั่วเหลืองถั่วเขียวนะครับ แล้วก็ข้าวโพดได้นะครับ มีจานแถมด้านในด้วยนะครับ จานแถม1คู่สเตอร์หลัง1ตัวนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็โทรมาได้นะครับ สอบถามหรือสั่งจองเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 094-4699224 นะครับ นี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ